จ้าพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเด้อจ้ามื้อนี้มีทอดมัน มีลาบหมูนะคะ แล้วก็มีผักสลัดแล้วก็มีผักอะไรนี่ ผักใส่มะระบ่
มะระ
มา
มะระขี้นก
แซ่บนำกันเด้อ เงึกงักเงึกงักกะอยาวากันเด้อพี่น้องจ้า ไปสอนก็ลืมนะลืมหลังคือกันเลยนี่ ไปสอนสิไปนั่งโต๊ะกันเด้อ
เจอให้ นี่ตอนเป็นนางโต เสียเขาลงมาใส่ตักเลยเหรอพี่น้องพอที่นี่ มันไม่มาว่า <laughs> มาที่นี่ยายก็สิแกกินได้กันนอนกินได้อยู่ เออยายสอนมาสอน
มาพี่น้อง
เนี่ยยังอยู่แมวก็ได้โอ้ย
สวัสดีค่ะสุขุสุขคนสมองสบอนมาเด้อจ้ามากินข้าวน้ำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้ไล่สดดอกมื้อนี้ กิน อ้าวเนาะพี่น้องว่ามีผู้ใดเอาหลานให้พานนั่นแหละเนาะ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะที่ว่าพักด้านยายษรยายกรเจ้าดอกพานเนาะ กราบขอบพระคุณงามๆเด้อจ้าเด้อ จากหัวใจสองเถ่าเด้อจ้า <laughs> คันว่าพานแล้วเพิ่นว่าสิฉลองหมูกระทะพี่น้อง ไปให้กินปีใหม่เนาะ <laughs> มองไปเห็นยายก้อนยายสอนมายับกล่องก่อน
บ่เห็นอยู่นี่นั่นมาพี่น้องกินลาบหมูเห็นอยู่เห็นอยู่ น่ะ อยู่
มันเห็นเป็นสีมืดๆว่ะพี่น้องบ่มืดดอกเนาะพี่น้องเนาะยายสองลดแสง มาเด้อมาเด้อบัดนี้ กราบขอบพระคุณพี่น้องงามๆแล้ว ที่มาซอยพักด้านยายสอนเจ็ดว่า ได้ผ่านชีวิตไปมือนึงเนาะพี่น้อง กินลาบหมูนี่มาเด้อบัดนี้นะ
แกไหนหรอ ก็ไม่เกี่ยว ในมาละ แต้ม แต้ม ลดเสียงลูก
เอาเสียง
มันได้ยินหอนแม่
ทอดมัน
บอ
ทำเอง
เอาอีก
<coughs>
แต้ม
ลงบกเกิง มาแสบมาแสบมาแสบ
กินแต่ผักอ่อนๆเด้อบ่ได้ผักแข็งกินบ่ได้เด้อมันไม่เกี่ยว
กินแจกกระดงเนาะ มาเด้อคุณยายทั้งหลาย <laughs> ทั่วโลกทั่วประเทศมาเด้อ มาแสบน้องกันเด้อจ้ะ
นี่คือเจ้าก้อนเก็บเองนี่หนูทำนี่พี่น้องนี่บ่แก ยังล่ะ <laughs> ว่าจะนาป้าแตก
ง่วง เหนียวเหนียวเลยพี่น้อง ทอดมันเหนียวคัก เดี๋ยวซ้อนไปเด็กขันเลยนี่ แล้วซ้อนเอากระสอบ กระสอบยงๆเอา
แล้วก้อนละหาโก้อะไรใส่ดอกพริกไม่ไก่กินหมดเลย
ไปอย่าง
อันเสีย
เอาคือจังสัน บ่ได้ใส่ซองฟีด โอ้ย
ว่าจะถอดมันแล้วบ่ได้ถอด เราสองพิษนั้นอยู่ได้ด้วย
ขูดไปแล้ว
หาโต้ ไอ้ตัวนี้หน่อยนึงที่จะสอนสอนทำไง เสียดายจังเลย เลือกแล้วแม่ป้าแม่หาเมื่อย ลืม
บ่อนพี่น้องคำใหญ่ๆอวบๆ
เอาเนื้อสุกมาอย่างยายก้อนสิกินเนื้อสุกนั่นมาละ ไม่สอน
ปอบสนองสูงคน
เนื้อสุกยายก้อนกินจะไม่เขียวหยำมันไม่เขียวหยำ มันจะเปลือกมัน นั่งกินอะไรอยู่ไฟไม่เขียว รักษาลูก ได้หมดสุยางค่ะว่ะโรคไต โรคไตโรคยังยายสอน
โรคไตโรคเบาหวานความดัน
โรคความดัน เบิด
อาจารย์มันเตรียมแหวนมากเราจะเป็นสิ่งไรไรสด <laughs> มันมีคนเอาหลานให้
เอามันเยอะแต่ไปไหน ได้ซอสบ่
บ่ได้ไล่ดอกเพราะว่าอันนั้นเฮาผ่านแล้ว อย่าพี่น้องเบื่อ
บ่สอน แต่นะ
บ่
ไอ้สมองนี่เสนียว มันไปตลาด มันไปไรบ่
อืมอืม
คือของจริง
อืม จะเพียงมาใช้มาจะทำงานบ่
บ่
มื้อนี้บ่ใครหนาวดอกพี่น้องมื้อนี้
อืม
แต่อาบน้ำออกมาใหม่ๆมันหนาวอยู่ซักวอกๆๆๆเลย
มันเย็น
อืม
อากาศเย็น ลูกข่อยอยากกิน เอาคนมา <laughs> อยากก็ มักครีมอยู่แล้ว เฮ้ย
มันก็ไปซื้อมาให้อยู่60 บาทเนาะ
อ๋อเลิกกับไม่
65 บาท
เลิกกับไม่รู้ ไม่ซื้อให้อยู่
นั่นไปก่อน
ศูนย์เดือนมีอยู่มาจับอยู่มันน่ะ
นี่เนาะ
ครีม
อ๋อ มันต้องครีมมัน
ต้องครีม ว่าเรื่องอีหยังเราเรื่องครีมซื่อ
ครีมกับผักกินกับผักสลัดบ่
ๆเขาจึงหากินเองดอกแต่เขาอยากได้ครีมมัน แต่เออได้แม่ซื้อให้
เซเว่นเต็มอยู่
นี่เงินเดือนก็มี อืม
อืมแมวก็เดินเนาะ
แต้ม
อืม
ว่าใส่พริกนิดหน่อยมันมีหรอพริกนี่เผ็ดอยู่ เอาเจ้าของ
มันส้นกล่องก่อน
นี่เมย เมย
มา
เอาเพิ่น หล่อมา
ยังขอกับแมวกับอันนี้เนาะพี่น้องเอ้ยกับแม่นกัก
กินดู เอา ขนาดมาจากอันนี้นะขายของมันยังหับเลย คือกลางไม่อยู่เหรอเนาะ ก็ไม่แข็ง
นี่ร้านเพิ่นมักกินอันนี้นี่ครีมนี่ยายไปกินดอกยายซิมอันนึง เอาไว้เพิ่นกิน ร้านแต้ม มันสิกินเป็นยังไงล่ะพี่น้องหวานหวาน
มันแม่นสไตล์ยายษรกับยายกร
อืม
ไม่ใช่มอสมันหนูกินอยู่
แต่ใต้ยายษรก็คือน้ำพริกปลาแดงครับ จีปลาแดกไปนั่นแล้วเนาะพี่น้องโอ้ยยังเขาแซ่บคัก
ประแดก อืม
กินมาสั่นโอ้ยลืม
อืม
น้องซื้อกับพ่อต้นหลาน
อืม
อาจมันหิว
น่ะ อืม
ถ้าสอนกินผักมันหอบหนึ่งว่ะพี่น้อง
หากินเนื้อสุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็แล้วมีแขวกินมาลาเนื้อสุกมันแลลงโหลด
ลาบปลาดุกกินแหน่เป็นหยังเลี้ยงไว้เฮ็ดหยัง
สิลาบอยู่ ถ่ายลูกร้านมาก่อนสิลาบ
ลาบเต็มหม้อเนาะพี่น้องเนาะ
เขามากินหัวเงือเขาตื่น
บอก บอก
ตาเพ่งไปสูงน้ำ <laughs> ออก เหงือแต่มันต้องกินเต่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย
กินมาละ
ฮะ
เอ้ยยังกระตือกระตายอยู่ผู้เดียวอยู่
อ๋อ เก็บไว้ครับถอดปีใหม่อยู่นี่ เอามาถอดให้ ที่แรกว่าจะเสียนี่แล้วก็เลย มา
ก็อยากไปเล่นธุรกิจก็ดีเลยถอน แล้วก็ไม่รับส่งเลย ตอนนั้นเลยแพ้ขายของ เล็กน้อยก็ซื้อของเต็ม
รถอีหยังอ่ะ
เอาก็เราของคู่เนาะอุทุมพรพิสัยเนาะ
รถคันใหญ่เหมือนรถบัสบ่
เยอะ เงาข้างเงา แต่บ้าน เบิกเสียค่าเทอม
เดี๋ยวใหม่ๆกินเลย
แหละ ไปเป็นอย่างอีแตนไปเรียนนั่นมันว่าอีหลวนว่า แตนไปเรียนศรีสะเกษว่า อะไรนี่เลยสอน มันขับไปเรียนเต็มอยู่บ้านน้องไผ่
ธรรมดาเด้เขาลงมาเต็มบัดนี้ว่าจอดเบิ่งว่า
ทำอะไรห่อเขาให้ลูกเขาก็ซื้อกินเห็นประท่านก็ซื้อน้ำนั้นเลยนะ ซื้อกินน้ำนั้นเลย มันจะไปบ่ล่ะ
แต่มามันไปมันก็สิไปแล้วเนาะ
น้ำเปล่าแค่เป็นโมงเขาไปหาหน่อยเอง เขาเรียกมาบ่ดึกแล้ว4 โมงเขาไปส่งแล้ว บ่ดึกคือสพส
พี่น้องกินข้าวจนสิเบิดถ้วยเบิดหรอ ขอกราบลาพี่น้องกันเด้อฮักสุโขทุกคนนะจ๊ะ
จ้า
นอนหลับมาได้เงินเงินนอนตื่นได้เงินแสนเด้อได้เบิ่งคลิปยายษรยายกรเด้อ
วันที่29จะลงเอาเต่าอีกเด้อพี่น้อง มันพาพอดีเลยดับ
บ๊ายบาย
เป็นมือดับ
อย่าลืมเบิ่งหนังขายยานี่เด้อพี่น้อง